แล้วพอเลยเอาไปจอดหมองไม้ครับ ฮะ ไม่ยังหรอพ่อ ไม่ยัง ไม่ยัง โอ้ ไปละ พอแล้วครับทั้งเชลเลอร์นะครับ อ่าแท็กซี่เบิ้งยังดีครับ อ่ะ เดี๋ยวเบิ้งเด็กปั้นของผมกันแล้วกันนะครับ นายเต้ยครับ เดี๋ยวโฟกัสครับผม ข้างล่างเขาไปแล้วครับมันเละ เอาเขามาจอดข้างบนนะ มันบ่ลมเดี๋ยวไอ้ มันเป็นแต่ลมมาล่ะ เรียบร้อยดีเด้เนี่ย นั่นว่า นี่ครับ โอ้ แสดงว่าบ่แรง
ไม่ใช่โบ
<laughs> เครื่องตัวนี้บ่แรงเอาไปใส่โบ อ่า อ่า ว้า โยกไหมวะ อ่ะเบิ่งไทยนะครับ อ่า โอ้ <laughs> คนยังวะ มาเลยครับมามา ว้า ไป ได้แล้วครับโยกไหม โอ้ขนาดว่างเครื่องไม่ได้ครับเนี่ย สาเหตุที่ว่างเครื่องไม่นะครับผมเครื่องเก่ามันสตาร์ทยากครับมันเครื่อง วี แปด นี่แหละ เอาเข้าไปอีกเล็กหน่อย เข้าไปอีกพ่อ เข้าไปอีก อีกได้ปะ โค้ไหนได้หมุนนะ สุดละ โอ้ยโพแม่ไอ้ มันหนักแห้งเด้ <laughs> เลื่อนลงมาเนี่ยบีออกเบิดรถเนี่ย
ใช่ ใช่ ว่าอยากพูดพูดไหนวะ
เท่ผมว่านะครับบางๆเลื่อนลงมาเนี่ยบีออกเบิดเลยเนี่ยปูนก็ได้
อย่าบ่ได้ดอกอาทิตย์นะ
ปกติจอดข้างล่างนะครับเทรลเลอร์เฮา ว่าข้างล่างมันเละครับรถเทรลเลอร์มันขึ้นไปบ่ได้
ถึงมันนี่ก็ได้ เออเวลาโดนเขาสั่งเดียวมันมันมา
อัดหน้าจะสั่งเล่นปะ อัดหน้าจะสั่งเลยเด้อ โอเค ครับ เดี๋ยวเบิ่งท้ายพอนะครับ จากสิภาพเบิ่งแนวใดก่อนนะ นี่ครับ รถหนักสิบล้อเลียนออกเมื่อกี้นะครับผมขอบมันบีแล้ว อันนี้แมคโครนะครับแมคโครพร้อมเทรลเลอร์นี่ประมาณ สามสามสิบห้าตันบุยูครับ ปูนเทหนาประมาณสิบเซนครับ บ่เหลือ มาครับถอยมาถอยมามาเด้อ ไปเลยไปเลย อ๋อ โอเค คือโค้งพอดีครับเนี่ยโอ้ เสียวเว้ย สายไฟ สายไฟเพิ่นกับตั้มตั้ม นะครับตัวหางบันไดนี่ถอดออกแล้วนะครับ เอาไป อ่า แต่งใหม่นะครับหางเก่านี่มันโคตรเบิดแล้ว พอแล้วก็ขึ้นแบบนี้เลยครับ โอเคครับ เรียบร้อย ได้ได้พอเครื่องไม้แรงปะ พูดปาดอยู่ เสียง แต่ว่าเหยียบบ่ค่อยขึ้นมา เครื่องตัวนี้แรงมากสูสีกับเครื่องเก่าครับประมาณสองสองร้อยสี่นะ เครื่องเก่ากับสองร้อยสี่ครับแต่ว่าสตาร์ทยาก
เครื่องเก่ามัน กับเบิดเบิดเลยเด้ตัวนี้มันบ่เบิด
โอ้มันก็อื้อไปเรื่อยๆบ่
เดิน คือกันกับเครื่องยันมา
อืมบ่คือกันกับเครื่องยันมา
เสียงมันดังขึ้นไปเรื่อยเนาะ
ส่วนมันใช้เทอร์โบเข้าไปเนี่ยโอ้บ่ต้องเสียบครับ ตัวนี้มันเป็นเครื่องที่มีเทอร์โบนะครับแล้วเจ้าของเก่าของเครื่องตัวนี้นะถอดเทอร์โบออกนะครับผม ใส่อ่าแต่เครื่องเดิมๆเพียวๆเลยนะครับ แรงมามันก็เลยอาจจะ อ่ามาบ่เต็มนะครับ ผมว่าแรงมาประมาณสองร้อยหกนะครับถอดโบออกเหลือประมาณสองสี่ นะ อันนี้ต้องถอดเอาพอต้องถอดขวออกคือเอาพร้อมเถอะ โอ้แสดงว่า มันแก้บ่หาย อันนี้ไฟไฟลงโค้งนะครับไฟลงกาว นะถ้าเขาเสียบหม้อค้างไว้นี่ไฟเบิดครับ เดี๋ยวเบิ่งเด็กปั้นของผมครับ นี่ครับ อ่ามาเฮ็ดงานสองมือแล้วนะครับ มือนี้มือสองครับ มื้อวานให้เบิ่งผมนะครับ มือนี้ลงมือเองเลยนะครับ เพราะว่าอนาคตอ่าเพื่อผมบ่ได้อยู่นะครับผม ก็สิมีธุระไปของผมคือกันนะครับเฮ็ดงานของผมนั่นแหละนะครับ ก็สิให้น้องมันอยู่ลานแทนนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเฒ่าแก่เพิ่นก็มีสองลานนะครับ ลานหนึ่งอยู่เทิงภู ดีบ่ดีผมอาจจะได้ไปตักมันอยู่เทิงภูนะ ลานนี้ก็ให้น้องมันอยู่ครับ เที่ยวไปเที่ยวมาประมาณนั้นแหละ มีหยังก็ซอยๆกันไปนะครับ เดี๋ยวก็ต้องเบิ่งเอ่อตามสถานการณ์นะครับ ว่านี่เป็นไปจั่งใด แต่ว่าฮอดยามอ้อยนี่ผมก็สิไปคีบอ้อยคือเก่าล่ะครับ บ่ยากครับ สิเป็นแล้วเด้ครับนี่ เดี๋ยวรายการต่อไปให้น้องมันตักขึ้นรถสิบล้อเลยนะครับผม ก็บ่ยากหรอกครับ เดี๋ยวงานมันสิสอนเราเองนะครับ ระวังแต่คอกรถแหละครับรถสิบล้อ ยกขึ้นบ่วิดคอกนี่ก็ตำคอกบิดคอกเบี้ยวไปนะ แต่ว่าก็ระวังเอาครับมันอยู่ที่เราควบคุมมันดอกนะครับ แนวหมู่นี้ มันเป็นสิ่งอ่าที่ยากนะสำหรับคนบ่เป็นนะครับแต่ว่ามันก็บ่ยากที่สิเข้าใจนะครับ ถ้าเราพร้อมที่จะเรียนรู้กับมันนะครับ นี่ครับ ตามที่ผมบอกไว้ละนะครับงานทุกงานนะครับอาชีพทุกอาชีพ เราบ่ได้เก่งมาตั้งแต่แบบออกบ้านนะครับ เราก็มาหาประสบการณ์ไปนำนะครับผมเดี๋ยวงานมันจะสอนเราเองนะครับ จำคำนี้ไว้ให้ดีครับ บ่ต้องไปแบบ อ่ากดดันตัวเองแบบว่าผู้นั้นผู้นี้เก่งจั่งซั้นจั่งซี้นะครับมันก็ทางไผทางมันนะครับ ถนัดไผถนัดมันนะครับ สิ่งที่เจ้าของบ่เป็นนี่ก็หัดเอามันก็บ่ยากครับ รถนี่เขาเฮ็ดมาให้คนขับอยู่แล้วครับ ขึ้นอยู่ที่ว่าเราเนี่ยนี่จะพลิกแพลงกับมันได้ส่ำใดนะครับ เอาใจใส่กับมันได้ส่ำใดครับบ่ยาก สำหรับการขวดมันนี่ก็ อ่า เป็นสิ่งที่แบบว่า พิถีพิถันเนี่ยครับแบบ ทนุถนอมนะครับไปขวดซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ได้เด้ นะครับเพราะว่าบางที่อาจจะถือฝาข้างรถเพิ่นฝาท้ายรถเพิ่นประมาณนี้ครับ อันนี้สำหรับงานเด็กลานมันนะครับ แต่ว่าถ้ามีอุบัติเหตุเคยเกิดขึ้นแล้วแบบฝาท้าย อ่าไทยให้เพิ่นมาขายมันนี่หลุดออกเฮาเฮาขวดไปดีนะครับผมฝาท้ายหลุดออกนี่จื้อเป็นหยังเด้ครับบัดนี้ <laughs> นะครับผมแม่นเฮาสิบอกจั่งซี้ระวังฝาท้ายระวังฝาท้ายมันก็ เอ่อ บอกบ่ได้นะครับหาลางเที่ยแบบ ประสาทมันบ่ทันนะครับ แต่ว่าคันฝาท้ายได้ออกอีหลีแล้วอะจื้อครับบัดนี้ ระวังดีปานหยังครับ ของแบบนี้มันต้องแลกด้วยกับประสบการณ์ครับ นี่ครับ ไม่ยากครับไม่ยาก ขอแค่ขับรถไถเป็นครับ รถไถเป็นก็ อ่ามีใช้ไปกว่าครึ่งแล้วครับ เรารู้จักระบบเกียร์มันพวกนี้ครับเดินหน้าถอยหลัง ยกขึ้นยกลงความง่ายของตักนะครับสำคัญละ งานรถตักครับ ต่อไปกับพลิกแพลงเอาครับว่าจะเฮ็ดจั่งใด นี่ครับ โอเคครับผม เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวพ้อกันในคลิปต่อไปนะครับได้คลิปนี้คำแล้วเดี๋ยวผมขอตัวลากลับบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะขอลงคลิปตะเวนจักมือก่อนนะครับ เพราะว่าผมถ่ายมาหลายเมมกล้องผมเต็มแล้ว พอละครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I'm walking alone, the streets are empty.